มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตรในช่วงนี้นะเพื่อจะได้นำไป โยนิโสมนสิการ นะเพื่อปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม นะจะได้นำไป เพื่อถ่ายถอนสิ่งที่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น ออกมาจาก กายออกมาจากใจนะ มันมีประโยคอยู่ประโยคหนึ่งหรือว่าคำหนึ่งนะ กล่าวว่าเห็นทุกข์ จึงจะเห็นธรรม นะ จึงมีคำถามถามว่าทำไม ต้องเห็นทุกข์จึงจะเห็นธรรม ถ้าเห็นสุขแล้วจะเห็นธรรมไม่ได้หรือ นะนั่นคือคำถามที่ถามเข้ามานะ คำตอบก็คือนะ คือพระบรมศาสดาเนี่ยไม่เคยบัญญัติว่าเห็นสุข แล้วจะเห็นธรรม นะต้องเห็นทุกข์เท่านั้นนะธรรมจึงจะปรากฏนะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าทำไม ต้องเห็นทุกข์ นะจึงจะเห็นธรรม นะ คือเพราะเวลาที่เรามีความสุขปรากฏขึ้นกับจิตเนี่ยเราจะเพลินนะเราจะเพลิดเพลินในสุขนั้น นะ พอสุขนั้นมันดับ นะเราก็จะหาสุขใหม่มาแทนที่นะ สุขเก่าดับหาสุขใหม่มาแทนสุขเก่าดับหาสุขใหม่มาแทน มันก็เลยไม่เห็นทุกข์ นะ คือบุคคลที่ปฏิบัติแล้วเนี่ยในเวลามีสุขเกิดขึ้นเช่นเมื่อ สุขเกิดปิติเกิด นะเมื่อปิตินั้นดับสุขนั้นดับ ไอ้ตรงนั้นแหละ คือความทุกข์ ไอ้ความทุกข์ไม่ใช่เป็นอาการของ จิตที่เป็นทุกข์ แต่ความทุกข์นี่คือการแตกสลายของสิ่งที่มันเป็นสุข เมื่อสักครู่เนี่ย นั่นคือการแตกสลายคือความทุกข์ เมื่อทุกข์ปรากฏ ธรรมทั้งหลายก็จะปรากฏ นะ ที่ธรรมทั้งหลายที่ว่าคืออะไร ก็คือความจริง ว่าสุขที่เราเสวยอยู่เมื่อสักครู่เนี่ย มันไม่เที่ยง นะพอมันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันก็ดับ นะไอ้ตรงที่ความสุขนั้นเกิดแล้วดับความไม่เที่ยงนี่แหละ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าความจริง นะตอนนี้การดับเขาเรียกว่าความทุกข์นะสุขเกิด สุขตั้งอยู่ พอสุขดับไปนั่นเขาเรียกว่าความทุกข์ปรากฏ ไอ้ตรงความทุกข์ปรากฏนี่แหละคำว่าเห็นทุกข์ จึงเห็นธรรม นะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระองค์บัญญัติเอาไว้ว่า เราจะต้องเห็นทุกข์ถึงจะเห็นธรรมนั้นจึงเป็นคำกล่าว ที่ถูกต้อง นะ คือถ้าทุกข์ไม่ปรากฏ ธรรมก็จะไม่ปรากฏ นะเพราะฉะนั้นถ้าสุขปรากฏแล้วเนี่ยอย่างไรธรรมก็ไม่ปรากฏเพราะเราจะหลงในความสุขนะเพราะเมื่อความสุขนั้นดับไปนั่นแหละความทุกข์จึงจะปรากฏขึ้น และเราจะเข้าใจว่า ทุกสิ่งอย่างที่ปรากฏกับจิต ล้วนเกิดดับ ล้วนไม่เที่ยง นะไปสู่ความแตกสลายบังคับบัญชามันไม่ได้มันเกิดขึ้นเพราะเหตุมันดับไปเพราะเหตุ นั่นคืออนัตตานี่เราจะเห็นธรรมซึ่งธรรมทั้งหลายก็คือ สิ่งที่เรียกว่าไตรลักษณ์ของกายของใจ ว่าสิ่งใดเกิด นะสิ่งใดตั้งอยู่สิ่งนั้นดับไป นะ ดับไปเพราะเหตุ เกิดมาเพราะเหตุ นะนี่คือความจริง ที่เราจะต้องเข้าไปศึกษา ให้รู้ว่าแท้จริงแล้วกายกับใจมันมีลักษณะ เป็นธรรมชาติอย่างนี้นะจึงจะถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นในกายในใจได้นะ นี่คือธรรมะสั้นๆในเรื่องเห็นทุกข์จึงจะเห็นธรรมนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ นะ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ